สวัสดีค่ะ อ๋อเกิดปัญหาค่ะ เกิดปัญหาทางเทคนิค อืม เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ เฮ้ย เอ๊ะ หันไปทางไหน อ๋อ โอเค เปิดไพ่ ไพ่เล่าเรื่อง อุ้ย เดี๋ยวทำให้สวยๆกัน สวยๆ สวยได้แค่นี้นะเธอ คุณ อยากสวยแบบ เด็กวัยรุ่นอะ อ๋อ มันแต่มองท้องฟ้าค่ะ หันมาอีกที อ้าว ท้องฟ้าสวยมาก มีทริคค่ะ ถ้าใคร นั่งสมาธิไม่ได้นะ ให้มายืนมองท้องฟ้านะคะ สัก สักครู่ แล้วคุณก็จะนั่งสมาธิได้ค่ะ Trick new trick โอ้ยท้องฟ้าสวยจังเลย โอ้ยเหมือน โอ้โหยไม่อยากจะจินตนาการเลยเหมือนแบบ ผู้หญิงผู้ชายนอน นอนหอมกัน คิดแต่กลัวเฮ้ยจริงๆนะ เหมือนเลยอ่ะ คิดอะไรอ่ะ ไม่ได้คิดจะเป็นจริงๆนะน่ะ เทวดานางฟ้า ทำอะไรล่ะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ย สวยอ่ะ ใครชอบมองท้องฟ้ามั่ง แล้วก็มองเป็นแบบ เหมือนเป็นเด็ก เด็ก เด็กผู้ชาย แล้วก็แม่ เออ เล่นกัน แบบนั่งอ่านหนังสือ จินตนาการล้ำลึก แล้วก็แบบ โอ้ โอ้ อือหือ นั่นแหละ สิ่งที่ได้ คือ โอเค โอเค ไพ่เล่าเรื่องค่ะ สาธุ ไพ่เล่าเรื่อง เล่าเรื่องตามไพ่นะคะ ไม่มีดวงของใครค่ะ สาธุที่ไพ่ไพ่เล่าเรื่องนะคะ อืม อ้าว อืม เอาใหม่เอาใหม่ ยังไม่ชินค่ะ ยังไม่ชินกับการสับไพ่ค่ะ อ้าว อืม อะไรร่วงเนี่ย โอ้โห The Empress ความสำเร็จ ทรัพย์สินเงินทองมรดก ครอบครัวอุดมสมบูรณ์ โอ้ ทุกอย่างครอบคลุม เป็นเอาไพ่ตกเฉยๆค่ะไม่มีอะไรค่ะ สับใหม่ เออ สมบูรณ์แล้วไม่ต้องดูแล้วมั้ง โอเค งั้นดูของบุรุษ โอเค ของเราล่วงแล้วไม่เป็นไร ดูของบุรุษ เป็นเอ่อผู้หญิงที่แบบให้เกียรติบุรุษก่อนค่ะ บุรุษนะคะ สองใบนะคะ ขออนุญาตนะคะ หนึ่ง เป็นไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไม่นะ คุณแน่ใจเหรอว่าคุณดูบุรุษอ่ะ ใช่เหรอ คุณบอกว่าคุณจะดูคุณนะ คุณเทคบา อ่า เดี๋ยวก็รู้ว่าดวงใคร โอ้ ถ้าวันนี้ออกมาเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานนะ หมายถึงเอ่อไม่ได้ยินไหมนะ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า อ๋อแล้วใส่บลูทูธเลย ลืมว่าใส่บลูทูธค่ะ ไอ้เราก็ว่านึกว่าเสียงนาฬิกาดัง ที่ไหนได้ เสียงพัดลมนี่เองเหรอ เออ เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นไพ่ของใคร ไม่ยาก วิธีแก้ง่ายมาก วิธีแก้ง่ายมาก It's not, it's not hard. It's not hard. ไม่ ไม่ชอบ โอ้ ไม่ใช่ โอเค พี่ไพ่จ๋า ไพ่เรื่องนี้ของ ผู้หญิงหรือผู้ชาย ยืนยัน ขอไพ่ยืนยันหนึ่งใบค่ะ อ่ะเป็นคู่ คู่ ถามว่าของผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะเราเป็นคู่ คู่กัน เอ้า ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ เอ่อไพ่ของผู้ชายค่ะโอเค อืม แม่ป่ารวยเหรอเนี่ย ดูสิ โอ้โหเพื่อนฝูง เอ่อ เออ แปลกอะ ทำไม หืม การเงิน การเงินเกิดอะไรขึ้น เพื่อนฝูงโอ้โห ไม่อยากเล่าเลย สังคมโอ้โหรุ่งเรือง